สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาเปิดพระพุทธรูปปางเปิดโลก วัดโล่ห์สุทธาวาสอำเภอเมืองจังหวัด อ่างทองนะครับกับหลวงพ่อไพบูลย์นะครับเจ้าวาดวัดนะครับกราบนมัสการครับหลวงพ่อครับ
จ้ะ เจริญพรจ้ะ
พระพุทธรูปด้านขวามือของท่านด้านซ้ายมือของท่านเนี่ย มีความเป็นมาอย่างไงครับพระพุทธรูปองค์นี้ครับ
อันนี้ก็ต้องขอย้อนอดีตเมื่อปี เมื่อตอนที่อาตมาบวชที่อยู่ที่นี่ใหม่ๆเมื่อปี 2535 เศียรพระพุทธรูปองค์นี้เดิมไม่มีองค์ มีแต่เศียร
เดี๋ยวพี่ขอดูนี่ดูกระดาษหน่อยเดิมไม่มีองค์
มี แต่เศียร
มีแต่องค์มีแต่เศียร
มีแต่เศียร
เดี๋ยวไปให้หลวงพ่อ
มีแต่เศียรเป็นเศียรเก่า
ครับผม
ซึ่ง เป็นเศียรแบบนี้
ครับผม
เป็นเศียรแบบนี้มีแต่เศียรอยู่
ครับ
ซึ่งอยู่ข้างบนอยู่ชั้นบน
ครับ
อยู่ชั้นบนในกุฏิเจ้าวาดอดีตเจ้าวาดอยู่ตรงนี้
ครับ ครับ
ก็เอามาเปิดให้โยมได้เคารพกราบไหว้กันมาเมื่ออาตมาเป็นเจ้าวาดก็เอามาสร้างตรงนี้มันก็จะเป็นห้องวัตถุมงคล
ครับ
ก็จะสร้างไว้ตรงนี้แล้วก็จะเอาเศียรเนี่ยเอาไว้ข้างบน เมื่อปีพุทธศักราช 2550 57 58 ถ้าอาตมาจำไม่ผิด
ครับ
คือเศียรเนี้ย ในนิมิตคือความฝันลอยไปหาฉันที่กุฏิที่ฉันอยู่หลังเมรุ
ครับ
ลอยไปแล้วก็มีเสียงบอกว่า ให้สร้างองค์ให้หน่อย สร้างองค์ให้หน่อย
พระอาจารย์ครับเศียรนี้อยู่คู่วัดมาก่อน
อยู่คู่วัดมาตั้งแต่อดีตเจ้าวาดเล่าให้ฟังว่าอยู่มาตั้งแต่สร้างวัด
ครับ
อันนี้มาสร้างเมื่อท่านมาเข้าฝันเนี่ย อาตมาตื่นขึ้นมาก็มาดูเศียรจำได้ว่านี่เศียรเดียวกับที่เราเศียรที่เรามีอยู่ที่แรกก็ยังไม่รู้ว่าเศียรที่ไหน
ครับ
มาดูว่าเศียรที่เรามีอยู่ ก็เรามาสร้างองค์ต่อเศียร
ครับ
ให้ก็มาจุดธูปบอกแล้วว่าในปีแซยิด60เนี่ย อาตมาก็ครบแซยิดพอดีก็หล่อองค์ต่อเศียรไว้ให้
ครับ ครับ
หล่อองค์หล่อองค์แล้วต่อเศียร แล้วเศียรนี้ทำไมจึงรู้ว่า
ปางเปิดโลก
เป็นปางเปิดโลก
ครับ
ในความรู้สึกตั้งแต่ตื่นจากความฝันว่าต้องเป็นปางเปิดโลกเท่านั้น
คือเศียรนี่จริงๆใส่ปางได้ทุกปาง
ไปใส่ได้ทุกปาง
ครับ
แต่ในความรู้สึกพอตื่นจากฝันว่าต้องปางเปิดโลกเท่านั้น
ครับทำไมต้องเป็นเช่นนี้ครับพ่อ
ก็นั่นความรู้สึกเป็นความรู้สึกว่าทำไมต้องเปิดเป็นปางเปิดโลกอาตมาก็ยังถามตัวเองอยู่เหมือนกัน
ครับ
ทำไมต้องเป็นปางเปิดโลกแต่ความรู้สึกว่าต้องสร้างปางเปิดโลก
เท่านั้น
เท่านั้น แล้วก็อาตมาจึงตั้งชื่อหลวงพ่อว่าพระพุทธประทานพรสำเร็จ
ครับ
สาเหตุที่จะตั้งชื่ออย่างนี้มันมีที่มาว่า
ยังไงครับพ่อ
ตอนที่ รอก่อนที่จะเอาหล่อองค์ต่อเศียรเนี่ย ก็เอาเศียรเนี่ยไปให้ที่ช่างที่พยุหะ ช่างที่เขาหล่อ หล่อองค์พระเนี่ยดู
ว่า
ว่าเศียรเนี่ยเป็นเศียรประเภทไหนโดนตัดมาหรือเป็นเศียรอะไร
ครับ
ช่างพยุหะก็บอกว่าเศียรเนี่ยภาษาช่างเรียกว่าเศียรดิบ เศียรดิบคือหมายความว่าหล่อ
มีแต่เศียรตั้งแต่ต้นแล้ว
มีแต่เศียรตั้งแต่ต้นแต่ไม่ได้สร้างเป็นองค์
ครับ
เศียรยังไม่ได้มีการตกแต่ง
ครับไม่ได้ถูกตัดเศียรมาจากองค์ไหน
ไม่ได้ ถูกตัดเศียรมาจากไหน
ครับ
ก็เลยหลวงอาตมาคิดว่าอยู่มาตั้ง150 ปี140 กว่าปีไม่สำเร็จ มาสำเร็จในยุคเราจึงตั้งชื่อหลวงพ่อว่าหลวงพ่อพระพุทธประทานพรสำเร็จ
ขนลุกเลย <laughs> ครับ
มาสำเร็จในยุคเรา
ครับ
เราจึงตั้งชื่อว่าหลวงพ่อพระพุทธประทานพรสำเร็จในอิริยาบถ ปางเปิดโลก
ครับ
ในปางเปิดโลก
ครับ
เปิดโลกธาตุ
พระอาจารย์ครับสัดส่วนเนี่ยความสูงนี่เขาคำนวณจากเศียรว่าควรจะสูงเท่าไหร่ใหญ่เท่าไหร่
จำนวนจากเศียร
ครับผม
เอาต่อเศียรเป็นหลัก
ครับ
ถ้าองค์ใหญ่ไปก็เศียรจะเล็กถ้าองค์เล็กไปก็เศียรก็ใหญ่
ครับ ครับ แต่นี้บอกบุญเวลาคนต่อเอ้ยเดี๋ยวเราไปหล่อองค์พระพุทธตัวพระพุทธรูปกันองค์พระพุทธรูปกันไม่มีเศียร ทำยังไงครับ
อะไรนะจ๊ะ
คือเราไม่ได้สร้างพุทธรูปองค์ชาวบ้านว่าไง ตอนไปต่อ ไปจะจัดงานบุญหล่อ
อ๋อ จะ หล่อพระ
ครับผม
โอ้ทุกคนเอาของเอาอะไรมาโอ้ยปัจจัยได้ปัจจัยเยอะเลย
ครับ
ปัจจัยเยอะแล้วก็ เอาของโลหะอะไรต่างๆที่เป็นทองเหลืองนะ
ครับ
มาเยอะแต่ว่ามันมีอัตราส่วนของเขา
ครับ ครับ
ที่อันไหนที่ใช้ได้ใช้ประโยชน์ได้เราเก็บไว้
ครับ
อันไหนที่ใช้ประโยชน์ในการหล่อได้เราเอาไปหล่อแต่เอามาใช้ประโยชน์จริงได้เอามาตบมาแต่งเอาแล้วเอามาใช้ได้จะเก็บไปเยอะ
ครับ ครับ
เก็บไปเยอะ
ครับ เสร็จในหล่อเสร็จปีไหนครับพระอาจารย์
ปี60
ปี60พระอาจารย์ครบ60ปีพอดีปีนั้น
60 ปีพอดี
โอ้พระอาจารย์คนพศ2500
500พระไม่ใช่พระธรรมดาพระราคาเดียวกับโจร พระ500
<laughs> พระอาจารย์ทำไมโจรต้อง500
ก็โจรทำไมโจรต้อง500 เพราะโจรทั่วๆไปมันนับจำนวนไม่ได้ไอ้โจร500เราก็ไม่รู้ว่าจะมีเท่าไหร่
ครับ เขาก็ 500ไว้ก่อืน
เหม อนกระเบื้องหลังคาโบสถ์108ใครไปนับได้บ้างอ่ะ ก็ไม่มี108
โจร500ก็คือจำนวนมาก
จำนวนมาก
ครับ
จำนวนมาก
ครับ นี่นะครับพระ500โจร500 <laughs> ครับพระอาจารย์หลังจากหล่อเสร็จแล้วคนมานิยมหรือท่านแสดงปาฏิหาริย์ยังไงก่อนครับ
แสดงปาฏิหาริย์นี้อาตมาคงพูดไม่ได้นะ คงพูดไม่ได้
เป็นเรื่องเล่าแล้วกัน
เป็นเรื่องเล่า
ครับ
ก็แสดงความสำเร็จอะไรต่างๆก็ไม่แพ้สมเด็จโต
ครับ
เรื่องประสบความสำเร็จก็คนจะมาปิดทองที่มือนี้นี่เช็ดไหลเที่ยวแล้วพอดีอุ้มย้ายมาหลายที่แต่ทองก็หลุดไปคนจะมาปิดที่มือแล้วจะประสบความสำเร็จติดที่มือติดที่เท้า
ครับ ครับ ปิดที่มือปิดที่เท้าคนมีคติความเชื่ออย่างนั้นว่าจะ
คนจะประสบความสำเร็จ
ครับเขาบนด้วยอะไรครับหลวงพ่อนี้
อันนี้
ชอบอะไร
ก็จะเป็นพระ พวงมาลัยมะลิ
พวงมาลัยดอกมะลิ
พวงมาลัยดอกมะลิ
ครับผม นี่นะครับ
หลวงปู่ต้องไข่ต้มกับพวงมาลัยสด
บางคนเขาบอกว่าต้องบนหลวงปู่โตหลวงพ่อสมเด็จโตด้วยปลาถูด้วยอันที่นี่มีไหม
แต่ที่นี่มีไข่ต้ม100 ฟองพวงมาลัยสด30 พวง
ครับ
แต่มาที่เขามาแก้บนกันนะ
ครับ ก็หลวงพ่อโต
แต่พอปางจับยามสามตาเนี่ย
ครับผม ครับนี่นะครับ ตรงนี้เปิดให้คนได้กราบไหว้ทุกวันไหมครับหลวงพ่อ
ทุกวันทุกวันปิดก็ประมาณ6 โมงเย็น
เปิด6 โมงเช้ายัน6 โมงเย็นหรือ
จ้ะ
6 โมงเช้าเปิดแล้ว
6 โมงเช้าก็เปิด
เพราะพระสวดมนต์ที่นี่
เพราะพระต้องมาทำวัดที่ 4:30พระต้องมาทำวัดที่นี่
ครับผม นี่นะครับหลวงพ่อครับโครงการหนึ่งที่หลวงพ่อกำลังดำเนินการอยู่เกี่ยวกับการก่อสร้างคือโครงการอะไรครับ
โครงการอาคารอเนกประสงค์กุฏิสงฆ์หรือว่ากุฏิสงฆ์
ครับผม
ที่สงฆ์5 ชั้น
ครับ
ซึ่งเป็นโครงการของวัดโลกสุทธาวาสซึ่งกำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่ในขณะนี้
ครับ
เป็นชั้นที่1ก็เป็นชั้นสำหรับเป็นที่ เก็บสัมภาระวัด
ครับผม
สัมภาระต่างๆแล้วเป็นสำนักงานเป็นห้องรับรองอะไรต่างๆอันที่2ก็เป็นห้องอเนกเป็นชั้นอเนกประสงค์ไว้สำหรับปฏิบัติธรรมเจริญกรรมฐาน
ครับ ครับ
พระเรียนหนังสือพระอบรมพระสังฆาธิการอบรมพระเรียนเข้าพรรษาเพราะว่าอาตมาเป็นเจ้าคณะตำบล
ครับ
เวลาเข้าพรรษาต้องเอาพระในเขตตำบลเนี่ยเอามาเรียนหนังสือที่นี่
พระอาจารย์ครับตำบลนี้มีกี่วัดครับ
มี6 วัดจ้ะ
มี6 วัด
จ้ะ
วัดใหญ่ๆทั้งนั้น
ก็วัดพอสมควร
ครับผม คนมาทำบุญกันเยอะไหมครับทั้งใน
ก็ในช่วงแรกๆก็พอไปได้ในช่วงก่อนโควิดจะมานะ
ครับ
ก็วัดก็พออยู่ได้
ครับ
แต่ว่าแต่ละระยะหลังตั้งแต่โควิดมาเนี่ยตอนนี้คนน้อยมาก
ครับ
น้อยมากด้วยก็หลายเหตุหลายปัจจัยด้วยกลัวโควิดด้วยเศรษฐกิจ ด้วยอะไรด้วยหลายๆส่วนองค์ประกอบกัน
ครับผม ครับพระอาจารย์ครับจะเอาปัจจัยที่ไหนมาสร้างครับ
ก็ดูแล้วก็เห็นวัตถุมงคลที่ทำเก็บไว้นี่แหละ
ครับ
ที่ทำเก็บไว้เนี่ยพอจะช่วยได้
พระอาจารย์รู้จับยามสามตาไงครับถึงรู้ว่าต้องมาใช้แล้ว
ว่าสักวันหนึ่งต้องใช้
ครับ
ทำไว้ตอนว่างก็ทำไว้สักวันหนึ่งต้องใช้
ครับ สักวันหนึ่งต้องใช้
สักวันหนึ่งต้องใช้
ครับผม
เราใช้เองดีไว้คนอื่นใช้
ครับผม
ประจุเองเปิดเอง
บรรจุเองเปิดเอง
ใช้เองใช้เองเปิดเอง
อาจารย์ครับความพิเศษของพระในที่บรรจุอยู่ในไหที่เห็นเนี่ย
ความพิเศษ
มีความพิเศษอยู่ตรงไหนครับอาจารย์
ก็คือเป็นเอกลักษณ์มวลสารนี้จะเป็นเอกลักษณ์เป็นเอกลักษณ์ของวัดโลและการกดพิมพ์ก็จะเป็นพิมพ์ของเป็นเอกลักษณ์ของวัด
ครับ ครับ อาจารย์ครับที่เป็นเอกลักษณ์ของวัดโล่นี้คืออะไรครับ
คือแม่พิมพ์แล้วก็ กดเอง
กดเอง
กดด้วยมือไม่ใช่ใช้เครื่องปั๊ม
ครับ
ใช้กดเองกดด้วยมือกดเองพระทำเอง
ครับผม
นี่พระทำเองแล้วก็มวลสารผสมสูตรเนี่ยก็จะบอกใครไม่ได้
เพราะอะไรครับเพราะมันยากเหรอครับ
มันยากด้วยแล้วก็เขาไม่ให้บอกต่อกัน
เอ้าบอกพระอาจารย์ไม่อยู่แล้วก็ศูนย์เนี่ยหรือมีคนรู้
อาจจะมีพระอยู่ที่พระที่ทำพระที่ผสมมีอยู่
พระอาจารย์ครับฝ่าจะปั๊มพระแต่ละองค์นี้นานไหมครับ
ก็ใช้เวลาพอสมควรเหมือนกัน
ความขวาสุดจะลงตัวนี้มันยากขนาด
พอจะลงตัวก็มันใหม่ๆเองก็ยอมรับนะว่าแต่ไม่ใช่ชุดนี้นะ
ครับ
ลองผิดลองถูกมาหลายหลายหลายครั้ง
ครับ
ลองผิดลองถูกสวยไม่สวยเนื้อไม่และสิ่งที่พิเศษก็คือ ผงใต้ฐานเจ้าพระคุณสมเด็จมีอยู่พอประมาณในเนี้ย
ครับ ครับ
รุ่นเดียวกับรุ่นเขื่อน
ครับ
พิมพ์เดียวกับ ผงที่ใส่มวลสารเนี่ย
ครับ
มีผงใต้ฐานเจ้าพระคุณสมเด็จอยู่
ครับ
คือผงใต้ฐานคือองค์ที่จับยามสามตานะผงหลุดมาจากข้างใต้ครับนั่นนะที่หล่อโดยสมเด็จโตพุทธจารย์โตท่านหล่อตัวนั่นเอง
อ๋ออ๋อ ครับ
มีการบรรจุผงไว้ครับ
เนี่ยมาพูดถึงผงเนี่ยมันเป็นความมหัศจรรย์นะโยมเมื่อตอนทุกปีน้ำท่วมบ่อยๆทุกปีทุกปีเราคิดว่าเราจะเอาเงินที่ไหนมาสร้างวัดเนาะ
ครับ ครับ
พอสร้างแล้วก็เป็นศูนย์เนี่ยน้ำขนาดนี้
โอ้ยพระอาจารย์นั่งนี้จม
มิดเลยทนางนิมิติศา
<laughs> ถ้านั่งคุยนี่จมเลย
เราก็มาคิดดูแล้วย้ายพอดีจังหวะนั้นนะ
ครับ
ย้ายหลวงปู่ พอย้ายหลวงปู่คือมันหลบน้ำท่วมแล้วก็มาเข้าที่
ครับ
มวลสารร่วงมาก้อนหนึ่ง
ครับ
เราบอกโอ้ยในใจคิดเลยว่าไม่ตายแล้ว หลวงปู่ให้มาสร้างพระ
ในมวลสารอยู่จากองค์ที่เราเห็นนี่เลยนะครับ
ในมวลสารนี่แหละ
พระอาจารย์ก็เอามวลสารจากใต้องค์รูปหล่อเนี่ยมาเป็นส่วนผสมสร้างพระ
มันเป็นส่วนผสม
นี่นะครับพระอาจารย์ครับกดเองสร้างเองนี่มันเหนื่อยขนาดไหนครับ
ก็ มันก็มีความสุขนะถามว่าเหนื่อยมากไหมมันก็ไม่มากหรอกแต่มันมีความสุขว่าอย่างน้อยๆถ้าเราไม่ได้ใช้คนอื่นก็จะได้ใช้
ครับ สร้างเผื่อคนอื่นไว้ด้วย
สร้างเผื่อไว้
อาจารย์
จริงๆ
พอทุบ
ไม่นึกว่าเราจะต้องมาเปิดเองนี่
ครับผม
กะว่าจะไว้คนอื่นเปิด
เปิดซะก่อนเลยต้องใช้
แล้วก็อะไรเนื่องด้วยเศรษฐกิจ
ครับ นี่นะครับใครสนใจพระชุดนี้นะครับติดต่อมาที่ทางวัดโล่อะไรนะครับหรือตู้จำหน่ายวัตถุมงคลของวัด
ของวัดอ่ะ
ครับผมอาจารย์ครับ ที่วัดนี้ปัจจัยเอาไปทำอะไรบ้างครับในการจำหน่ายวัตถุมงคลทั้งหมดเนี่ย
โอ้ใช้วัตถุมงคลหลักๆเลยที่ทำเห็นเป็นรูปธรรมใหญ่ๆก็คืออุโบสถ
ครับ
40 กว่าล้านนี่ก็มาจากวัตถุมงคลเกือบทั้งหมด
ครับ
แล้วก็ที่ลงทุนไปแล้วเนี่ย อาคารอเนกประสงค์ 8-9 ล้านนี่ก็ อันนี้รองลงมาหน่อยเพราะว่าเศรษฐกิจช่วงหลังนี้ก็ไม่ค่อยดีนัก
ครับ ครับ
ถ้าเป็นเงินบริจาคแล้วทองค่อนมากก็มาใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟโยมรู้ไหมว่าค่าไฟเดือนเท่าไหร่ เดือนละ 70,000 กว่าบาทที่วัดเนี่ย
พระอาจารย์มีเป็นโรงงานอุตสาหกรรมหรือเป็นห้างหรือครับถึงใช้เงินเดือนค่าไฟขนาดนี้
เยอะจริงๆเพราะมีงานเยอะ
ครับ
งานเยอะงานศพปีนึงเผาศพ ปีที่แล้ว97 ศพ
ครับ
ใช้ไฟใช้แก๊สใช้ แช่ตู้เย็นศพเวลามาทำศพเนี่ยมันต้องใส่ตู้แช่
เดี๋ยวนี้ไม่ได้ฉีดยาแล้ว
ฉีดแล้วไม่ฉีดก็ต้องใส่ไม่งั้นพอฉีดเอาไม่อยู่บางคนฉีดแล้วเอาไม่อยู่
ครับ ครับ นี่นะครับวัดโล่สุทาวาสอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะครับก็ติดต่อมาที่วัดเลยเบอร์โทรศัพท์ของวัดเบอร์อะไรครับพระอาจารย์
035611778
035611778 นะครับจะมีกรรมการวัดคอยรับโทรศัพท์อยู่นะครับ เหมือนเดิมครับพ่อ ขอพร ก่อนจบคลิปนี้นะครับเราจะมาฟังพรจากพระนะครับ
รัตนัตยานุภาเวนะรัตนัตเตชะสาภวันตุเต ด้วยบารมีอำนาจของพระพุทธเจ้าบารมีของพระธรรมบารมีของพระสงฆ์บารมีเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โต พรหมรังสีปังจับจันสัมตาบารมีธรรมที่อาตมาได้บำเพ็ญมาแล้วจงเป็นตบะเดชะพระวปัจจัยอำนวยอวยพรให้ท่านทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขความเจริญจงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุขอให้มีอายุยืนยาวนานตราบกาลอายุขัยขึ้นไป วรรณะขอให้มีผิวพรรณสะอาดสะอ้านผุดผ่องเป็นที่ต้องเนื้อเจริญใจแต่สาธุชนคนดีทั้งหลายผู้ได้ทัศนาสุขะขอจงประสบทุกความสุขกายสบายจิตพระขอให้มีกำลังกายและกำลังความคิดที่จะปกป้องกระทับพระสัมภาระทุกสิ่งทุกประการจงประหารให้ทั้งความทุกโศกขึ้นชื่อว่าความทุกข์แล้วใจเจ้าก็จะขอจะได้บังเกิดมีขึ้นชื่อว่าคุณงามความดีแล้วขอจงมารวมกันเป็นอเนกอนันต์พร้อมทั้งปฏิภาณธนสารสมบัติตลอดกาลเป็นนิจมีดวงจิตสถิตมั่นอยู่ในสัจธรรม นำตนให้พ้นทุกข์ถึงสุขอันไพบูลย์กล่าวคือมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร
กราบนมัสการครับผม
เจริญพร